Alpinestars ประกาศเปิดตัวระบบถุงลมนิรภัยรุ่นใหม่ ที่มีชื่อว่า Tech-Air เซเว่น เอ็กซ์ มีขนาดกระทัดรัดและใช้งานได้ง่าย แทนที่รุ่นเก่า พร้อมเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน มีระบบ เอ ไอ คอยตรวจสอบการใช้งาน กลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Alpinestars ที่เป็นเสื้อผ้าส่วนใหญ่ จะมีการใส่เทคโนโลยีถุงลมนิรภัยที่มีชื่อว่า Tech-Air ที่ปรับแต่งให้เหมาะสมกับทุกการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นบนถนนและในสนาม หรือแม้แต่ทางวิบาก ซึ่งล่าสุดได้เปิดตัว Tech-Air เซเว่น เอ็กซ์ ถุงลมนิรภัยรุ่นใหม่ของ Alpinestars เจ้า Tech-Air เซเว่น เอ็กซ์ ตัวนี้มาแทนที่ Tech-Air Race รุ่นก่อนหน้า เป็นการผสมผสานรวมกันของระบบ Tech-Air สาม ห้า และ สิบ ที่มีอยู่เดิม เป็นระบบที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้งานในการแข่งขัน โดยมีการป้องกันครอบคลุมเน้นส่วนบนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นแผ่นหลัง หน้าอก กระดูกต้นคอ และไหล่ การสวมใส่สามารถสวมใส่กับชุดเรซซิ่งสูทได้ ชิ้นส่วนสำคัญประกอบด้วยเซ็นเซอร์ทั้งหมด สิบสอง ตัว ติดตั้งไว้ที่บริเวณต่างๆ เพื่อตรวจวัดและใช้อัลกอริทึมของ เอ ไอ ในการประมวลผล รวมถึงตัดสินใจว่าเมื่อไหร่จึงจะสั่งการใช้ถุงลมนิรภัย เมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆ การสวมใส่ก็ง่ายดาย เพียงแค่สวมใส่เหมือนเสื้อกั๊กแล้วรูดซิป ภายในมีแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมง สามารถเชื่อมต่อกับแอป Tech-Air ของ Alpinestars เพื่อตรวจสอบสถานะต่างๆ ราคาของ Alpinestars Tech-Air เซเว่น เอ็กซ์ เปิดตัวมาที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือแปลเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท มีตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส ไปจนถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล กำหนดในการขายจะมีการวางขายในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับประเทศไทยเราสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Alpinestars ทั่วประเทศไทย